รบกวนเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตกเป็นผู้เสียหายในรูปแบบไหนยังไงครับ
เอ่อในรูปแบบขอสินค้าทดลองค่ะ
อ่า
ค่ะในผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะอ่าฮะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมค่ะ
อ่า
ค่ะก็คืออ่ายืนยันไปในแชท แล้วก็อ่าระบุชื่อที่อยู่เบอร์โทรค่ะอ่าฮะแล้วเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่า อ่า add ไลน์มาค่ะอ่าฮะ
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่เขาเขาโปรโมทมาแล้วเราไปเจอนี่คือหมายถึงว่าเรากำลังเลื่อนแบบไถฟีด
ค่ะ แล้ว ไป ใช่ไถ feed ในใน เฟซบุ๊ก อะค่ะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมอ่าเรื่องผิวค่ะก็เลยแบบเออสนใจสนใจก็เลยทักไปที่แชทว่าจะขอรับอ่าสินค้าทดลองตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็อ่าคุยในแชทในห้องแชทของผลิตภัณฑ์แล้วเขาก็ให้กรอกรายละเอียดตามที่เราจะขอรับสินค้าค่ะอ่าฮะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เราก็ระบุอายุชื่อที่อยู่เบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อ่าจะมีเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ add add ไลน์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะเสร็จแล้วสักพักห้านาทีก็จะมีมีเจ้าหน้าที่แจ้งมาค่ะ
อ่า แจ้งมาหมายความว่าเขาแจ้งผ่านทางไลน์คือ
ทางไลน์ค่ะ add add เบอร์เราน่าจะ add จากเบอร์โทรที่เราให้ไปอะค่ะอ่าฮะ
แล้วเขาเป็นการโทรโทรไลน์มาไหมครับ
ไม่โทรค่ะเป็นเป็นการแชทเป็นการอ่าคุยไลน์ทางไลน์ค่ะอ่าฮะ
อ่าทีนี้กลโกงเขานี่คือยังไงฮะพอ
ค่ะ
add ไลน์กันแล้ว
เขากดโกงเขาก็คือว่าเขาก็จะแบบว่าให้เราอ่ะอ่าทำตามเงื่อนไขเพื่อที่จะได้รับสินค้าตัวอย่างตัวนี้เข้าตามเงื่อนไขของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็ให้เราอ่า เอ่อ add ลิงก์ add ลิงก์เข้าไปในในในกลุ่มงานก่อนคือให้เราทำงานก่อนถึงจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา
อ่า
ค่ะตามเงื่อนไขหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าฮะก็คือต้องเข้าไป add ในเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ อ่า ให้ให้เราอ่าถ้าเราทำได้มากตามชั่วโมงที่เขากำหนดมาตามอ่าที่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาว่าชั่วโมงนี้เราต้องเข้าไป add แล้วก็แคปหน้าจอส่งส่งงานนะคะลักษณะส่งงานเสร็จแล้วเขาก็จูงใจโดยการที่ว่าอ่า ให้เราอะลงทุนอ่าถ้าเกิดเราลงทุนเท่านี้เราจะได้ค่าตอบแทนโบนัสเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการหารายได้เพิ่มเพิ่มจากผลิตภัณฑ์ด้วยอะค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหน้าเพจของผลิตภัณฑ์ตัวนั้นอ่าฮะ
อ่า
ค่ะก็มีหลายตัวมีหลายตัวตามที่ที่ส่งข้อมูลไปให้ทางคุณคุณเดียบค่ะ
อา อืม
อ่าฮะ
เอ่อ ซึ่งเราเราก็สนใจ
ค่ะ
ก็คือว่าถูกลวงให้ทำภารกิจ
ก็สนใจใช่แล้วก็เอ๊ะเออในเมื่อเราก็จะได้ของด้วยแล้วเราก็จะได้รายได้ด้วยซึ่งตรงนี้เราก็แบบเออก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะเสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็จะเป็นกฎเงื่อนไขข้อข้อที่สามก็คือว่าถ้าเราจะได้ได้สินค้าตัวเนี้ยคือแค่สองกระปุกอะเราก็แบบเออเขาเชิญชวนกันเราก็แบบเออไม่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ไม่ได้แต่จนจนกระทั่งมันก็หลักเขาบอกให้ลงทุนเท่านี้แล้วมันก็จะมีมากเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนการลงทุนตาม
อา
step ว่าเราจะได้โบนัสตรงนี้นะ คือก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะทำงานด้วยแล้วก็ได้ได้สินค้าฟรีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะเราก็ทำไปแล้วก็ลงทุนไปก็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 ได้พอสมควรก็คือไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ตามพอสมควรนะคะแต่ว่าคือตาม rate ที่เขาให้อ่าฮะก็จะมีการโอนเงินไปลงทุนก่อนเขาก็จะให้เราโอนผ่านคนนี้แต่จะมีเจ้าหน้าที่ที่รับงานเขาจะให้เรายืนยันว่าเรารับงานใน rate โบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือตามที่เขาแจ้งรายละเอียดมา
อืม อืม
ก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะมี planning แบบคือเป็นตารางว่าถ้าลงห้าร้อยจะได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตามตามที่เราลงไปอะค่ะ
อืมอือๆๆเอ่อ
ค่ะ ตรงนั้นค่ะ
สุดท้ายแล้วสูญเงินไปเท่าไรนะครับ?
โดนไปแสนสี่ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่น
แสนสี่นะที่นี้คือแรกๆที่จ่ายหลักพันเนี่ยก็ยังอ่ะคือลงทุนไปแค่อ่าใน step เก้าร้อยนะคะก็ได้หลักพันก็คืออยู่ที่ห้าพันเราก็ถอนออกมาแล้วคือถอนอะไรเงินรายได้ที่ได้มาทำทำทำงานในเวลาสามวันก็คือได้อะค่ะได้เสร็จแล้วพอเสร็จเรารับงานเพิ่ม step level เป็นพันห้ากลายเป็นว่ามีเงื่อนไขเยอะ ประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้จะกลลวงหรือเปล่าเพราะว่ามันก็จะเข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่กลุ่มสุดท้ายที่เราโดนหนักเนี่ยแหละค่ะไอ้โกลอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
อืม อาๆ
อ่าฮะค่ะมันก็จะมีมันจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินเข้ามารับงานแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะตาม
ๆ ๆ
step ก็คือห้าร้อยเจ็ดร้อยเก้าร้อยเนี่ยคือเจ้าหน้าที่จะไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรอะไม่ซ้ำหน้าไม่ซ้ำคนที่ add ไลน์เข้ามาก็คือจะเข้ากลุ่มทุกครั้งที่เรารับงานตาม step การลงทุนนะคะอ่าฮะ
อืม เออ
ค่ะ
แล้วตอนนี้
คือกว่าจะได้สินค้าเขาก็แบบเนี่ยแหละเฉียดไปเป็นแสนสี่
เอ่อ แล้วได้สินค้า
<laughs> ค่ะ
จ มาจริงไหมครับ?
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะ เป็นสินค้าทิพย์
ได้เสียเงินด้วยใช่ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้คือ
ก็เลยอยากจะมาเตือนภัย
ครับ
พวกเพื่อนๆค่ะว่าตอนนี้เขาก็ยังเขาก็ยังโปรโมทสินค้าเขาอยู่เลยอะค่ะอ่าฮะ
อืม
ก็เลยลองเข้าไปดูเขาก็ยังแบบเออแต่ค่ะก็ก็ยังแนะนำให้รับรับผลิตภัณฑ์ได้อะค่ะอ่าฮะ
ครับ แล้วตอนนี้คือว่าผู้ก่อเหตุยังติดต่อมาอยู่ไหมครับ?
ค่ะ ก็ยังติดต่อมาค่ะ ก็ลดส่วนลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอหลังจากคุยเขาก็จะมีการลบไลน์ทิ้ง ก็เลยไม่สามารถให้ข้อมูลได้เลยอะค่ะอือฮะตรงนี้
อ๋อ
คือไม่สามารถเปิด คือไม่แน่ใจว่าเขาไปล็อกยังไง คือเราเปิดเปิดอ่านไม่ได้อะค่ะ
อืมเขาบล็อกไว้มั้ง อ่า
ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้ไปแจ้งความแล้วยังฮะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
เออคือก็ยังแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้โทรเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มยังไงก่อนแล้วนี้เอ่อตัวพี่เองก็เกรงใจคนเดียว เพราะว่าทำรายการหลายแบบหลายคือไม่มีเวลาแน่นอนก็เลยแบบ ก็พยายามจะโทรคุยแต่ว่าสายก็ไม่ว่างเลย คือเราเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่อ่ะเขาอาจจะมีภารกิจแบบหลายอย่างอะค่ะอ่าฮะ
อืม
ตรงนี้
ครับนั้นเดี๋ยวต้องเชื่อผมนะ
คุณเดียวแนะนำนิดนึงสิคะว่าพี่ควรจะทำยังไงก่อนแต่ถามว่าจะได้เงินคืนไหมคงไม่หวังอะค่ะ
อ่า ครับ
แต่อาจจะแบบว่ากระจายข่าวให้พวกเพื่อนๆดูว่าเออให้เพื่อนๆรู้ว่ามิจฉาชีพมันแบบมันแยบยลมากเลยค่ะตอนเนี้ย
อืม
ใช่
งั้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ต้องต้องเชื่อผมนะว่าอ่าเราต้องหยุดโอนทุกกรณีก่อนนะฮะอย่างที่สองคือไม่ว่าเขาจะมีการข่มขู่อะไรก็ไม่ต้องกลัวเพราะพวกนี้เนี่ยจะใช้วิธีการทำให้เรากลัวแอบอ้างข้อกฎหมายนู่นนี่นั่นเราไม่ต้องกลัวตอนนี้เราตกเป็นผู้เสียหายแล้วนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เขาจะไลน์มานะตอนนี้เนี่ยก็คือว่าอ่าโอเคเราอาจจะเลี้ยงเลี้ยงเขาโดยการที่เอาข้อมูลมาแคปมาแล้วก็ส่งมาให้กับผมผมจะได้นำไปเตือนภัยอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อดูบัญชีปลายทางเนี่ยเป็นบัญชีบุคคลหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นบุคคลก็แคปเอาไว้เพราะว่าต้องรวบรวมหลักฐานในการโทรแจ้งครับ
ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้แคปแคปไว้หมดเลยนะคะเพราะว่าเพราะว่ามันชื่อไม่ซ้ำแต่ละคนเลยอะค่ะ
อ๋อ ครับมันจะเป็นบัญชีม้าครับ
น่าจะเป็นบัญชีม้าค่ะคิดว่าน่าจะ
ใช่ฮะ ดังดังนั้นเนี่ยก็รวบรวมคือบัญชีปลายทางที่เราโอนไปนะฮะแล้วก็โทรแจ้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งเลยวันนี้ฮะหากว่าสะดวกหลังจากที่วางสายกันแล้วครับให้โทรแจ้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งเอ่อใครที่มาแอบอ้างว่าช่วยเหลือได้เอาเงินตามคืนได้อย่าไปเชื่อฮะนั่นคือมิจฉาชีพแฝงตัวมานะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะ
เริ่มต้นที่โทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งก่อนแล้วก็
ค่ะ
บอกรายละเอียดของเขาว่าเราถูกมิจฉาชีพเนี่ยหลอกยังไงเสียหายยังไงบัญชีปลายทางเนี่ยก็ต้องเตรียมให้พร้อมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะถามว่าบัญชีปลายทางชื่ออะไรเลขที่บัญชีอะไร
ค่ะ ค่ะ อะไรค่ะ ได้ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เคส ไอ ดี มาส่งเข้ามาในข้อความนะฮะเราก็เอาเคส
ค่ะค่ะ
ไอดี เนี่ยเพื่อไปแจ้งความที่สภ.หรือว่าสน.
ค่ะ
ในพื้นที่อีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นคือว่ารอกระบวนการที่ตำรวจจะทำการสอบปากคำอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องเชื่อใครนะฮะใครที่มาแอบอ้างมาเขียนคอมเมนต์ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเอ่อเขาตกเป็นผู้เสียหายเคยได้เงินมาหรือแอบอ้างเป็นทนายความห้ามเชื่อเด็ดขาดเนาะเชื่อผมเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องหยุดโอนทุกกรณี
ค่ะได้ค่ะ
นะฮะเพราะบางทีเนี่ยผู้เสียหายส่วนใหญ่แล้วที่เสียเงินไปเยอะเพราะว่าเขาต้องการได้รับเงินต้นคืน
ค่ะ ค่ะ อ่
อา
ค่ะ
แล้วผู้ก่อเหตุก็จะมีกลลวงเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยต้องการได้เงินต้นคืนหรือบีบ
ค่ะ ใช่
เราทำให้เรากลัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
เนาะจุดโอนเนี่ยเนาะ
ก็เสียไปเยอะก็เลยแบบก็เลยค่อนข้างจะก็กลัวค่ะกลัวเพราะก็โดนแบบเราก็แบบไม่คิดว่าเราอยากได้แค่สองกระปุกแล้วเราโดนเป็นแสนเงี้ยโอ้โหก็ไม่คุ้มกันนะคะอือฮะ
ครับ ครับครับ
ใช่ค่ะ
อา